ที่ส่อง ไอ จี ดาราวันนี้นะคะ เราไปส่อง ไอ จี นักแสดงและก็ทีมงานจากกองลิขิตรักนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ทราบอยู่แล้วว่าเขาเนี่ยไปถ่ายทำที่ต่างประเทศนะคะหลังจากที่ไปถึงสวิตเซอร์แลนด์นะคะ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ณเดชน์-ญาญ่าค่ะ ก็เดินหน้าถ่ายทำละครทันที โอ้โห น่าสงสารนะคะ โดยใน ไอ จี แม่แก้วแม่ของณเดชน์ก็ได้เก็บภาพบรรยากาศการถ่ายทำให้กับแฟนๆได้ติดตามค่ะ เพราะแม่แก้วนี่ก็ตามไปด้วยเนี่ยนะคะซึ่งแม่แก้วก็ยังโพสต์ชื่นชมผู้จัดแอนทองประสมว่าเป็นผู้จัดพลังเทอร์โบค่ะ ส่วน ไอ จี ของญาญ่านะคะมีการโพสต์รูปโดยเฉพาะใน ไอ จี Story ก็มีการบรรยายนะคะเมืองอินทราอินทราเกนนะคะ สถานที่ถ่ายทำในสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ แล้วก็ภาพกองถ่ายที่มีการตั้งโปสเตอร์ละครว่ากำลังถ่ายทำส่วนผู้ด้านของผู้จัดแอนทองประสมนะคะใน ไอ จี ของเธอก็ มีอาการอิจฉาความสวยของญาญ่าอย่างออกนอกหน้าเอ๊ะยังไงคะพี่แอน
ทำไมทำอย่างนั้นล่ะคะผู้จัดพลังเทอร์โบ
ก็บอกว่า ทำหน้ายาย่าเบลอกับคำพูดว่านางสวยเกินทำเบลอซะเลยนะคะ
อ๋อเมื่อสักครู่นี้
ค่ะส่วนใน ไอ จี Story ก็ยังมีคลิปน่ารักน่ารักถ่ายกับณเดชน์ในท่าทะเลนอีกด้วยนะคะส่วนวันนี้ค่ะจะมีความเคลื่อนไหวอะไรจากกองลิขิตรักบ้างนะคะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเข้ามาดูใน ไอ จี ของโต๊ะข่าวบันเทิงได้นะคะ ที เค บี underscore ซี เอช สาม นะคะก็จะมีความอัปเดตให้กับคุณผู้ชมของโต๊ะข่าวบันเทิงด้วยนะคะ